คุยความในใจกับน้องๆทีมงานนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ คือ ขอพูด ตรงๆอย่างหนึ่งนะคะ มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุเรื่องน้องทอนนะคะ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเรื่องน้องทอน ก็หันหน้าคุยกับนิลุยว่า จะยุบวง จะเลิกเดินสาย จะ คือจะคือมันใจออกว่า มีคนเสียชีวิต ก็เลยคิดว่า อุ๊ย อยากเศร้าแล้วบ่อยากไปแล้ว อยากหยุดแล้ว นะคะแต่พอเฮากับมานั่งคิดนอนคิดมีอีกหลายชีวิตที่ฝากชีวิตไว้กับเรา และอีกอย่างหนึ่งคือ น้องๆ ทีมงาน กำลังไปได้ดีกำลังไปได้สวยมีแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ที่คอย support ให้กำลังใจ เขายังมี เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจเฮาอย่างล้นหลามเลย ก็เลยมาคิดว่า ถ้าเฮาจะป้าลูกน้องถิ่มมันก็บ่แม่นแล้วเขาจะไปอยู่ไหนจังซี่แหมค่ะ เฮ้ย ถ้าเฮาเศร้าเฮาอยู่ได้แต่ว่า แล้วทุกคนล่ะจะอยู่จังใด วันนั้นได้ยืนคุยกับอาจารย์นักดนตรีบอกว่าอาจารย์ ข้อยอยากอยู่วงพุ่นเด้ เฮ้ยอย่าว่าจังซั่นเถอะหัวหน้าอย่าว่าจังซั่นเถอะบอส เฮาก็เลยมีความแบบ เฮ้ยเพิ่นก็ฝากความหวังไว้กับเฮาจังซี่นะ ก็เลยมาคิดว่า เฮาต้องสู้สู้อีกจักตั้งหนึ่ง อ่า เพื่อ เพื่อทีมงานทุกคนนะคะ อยากเป็นคนเห็นแก่ตัวแต่ทำไม่ได้สักทีเฮ็ดบ่ได้จักเทื่อ ก็ย้อนว่า มันมีความสุขเวลาที่เราเห็นทีมงานเรามีความสุข เฮาก็มีความสุข เพราะฉะนั้นมื้อนี้ ก็เลยอยากเต็มที่กับทุกคนกับทีมงาน เพราะว่าทุกคนทำงานเหนื่อยบางเทื่อจะมีให้กันบ้างด่ากันบ้างมีการอบรมกันบ้าง ก็เพื่อ กติกาการอยู่ร่วมกันเพื่อให้ทุกคนได้อยู่นำกันอย่างมีความสุข เพราะว่าคนหมู่มากอยู่ด้วยกันมันต้องมีกฎและกติกา มีระเบียบวินัยนะคะบางเทื่อผู้จัดการนิลุยเราก็สิให้สิดา อันนี้คือเพิ่นก็สิให้เก่งด่าเก่งแต่บอกเลยว่านิลุยใจดีกว่าบอสแพรวเยอะ นิลุยปากร้ายแต่ใจดีกว่าแพรวเยอะ แต่แพรวเนี่ยถ้าบอสหน่อยนักหน่อยนะอีหลีจะบ่เว้า แต่ จะเด็ดขาดกว่านิลุย ไม่ก็คือไม่ แต่จะบ่ค่อยเว้าแต่นิลุยนี่จะจะเว้าดูจะให้ดูแต่เขาใจดีกว่าแพรวเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ฝากถึงทีมงานทุกคนนะคะในเมื่อเรามีโอกาสอยู่ตรงนี้แล้วอยากให้ทุกคนทำมันให้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ เพราะแพ้วกับบรูว่าอนาคตอีก สามสี่ ปีห้าปีเรายังจะมี เอฟ ซี ที่รักเราแบบนี้อยู่หรือเปล่าอาจจะน้อยลงหรืออาจจะเพิ่มขึ้นอันนี้เราไม่รู้เรามองไม่เห็นนะคะและก็น้องๆหลายคนที่ตอนนี้กำลังลุ่งกำลังไปได้ดีกำลังไปได้สวยมี เอฟ ซี มีแม่ๆคอย support ได้มาไล่อยากให้ทุกคนมีสติในการใช้เงินอยากให้เก็บเพราะว่าเรามีโอกาสหลายคนมองมาที่เราที่องค์กรเราเขาอยากมาอยู่จุดนี้และอยากมีโอกาสแบบนี้แต่เขาไม่มีเพราะฉะนั้นต้องมีวินัยในตัวเองต้องรู้จักพัฒนาฝึกฝนตัวเองไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่นะคะทำให้แม่แม่ เอฟ ซี ที่เขารักเราชื่นใจและภูมิใจในตัวเราและเพื่อองค์กรของเราที่เจริญเติบโตต่อไปนะคะวันนี้บอสแพรวขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานและขอทุกคนปังปังรวยๆตั้งใจเก็บเงินที่สำคัญให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไหนที่สำคัญเลยขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยขึ้นรถล่ำแล้วขึ้นรถข่อยภาวนาตลอดเลยว่าสาธุเด้อขอให้ทีมงานทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทีมงานเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีนะคะที่เคยเกิดขึ้นบ่อยากให้มันซ้ำรอยนะคะอยากบอกว่าฮักเด้อจ้าฮักทุกคนเด้อ
ขอบคุณบอสค่ะ แม่ยุ้ยเลยค่ะเพื่อให้บอสบิ๊กเก้าก่อน
บอสบิ๊กก่อน
อันเดียวกัน
เดี๋ยวกันเนาะ
<laughs> ค่ะ
ก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่มาสร้างผลงานก็มีบางเทื่อที่ทุกคนเนาะที่ได้ด่ากันบ้างที่ได้ให้กันบ้างค่ะมีหลายครั้งแต่ว่ากะย้อนบอกย้อนเว้าก็ย้อนว่าอยากให้ได้ดีแล้วก็น้องๆที่เขามาใหม่ลูกๆที่เขามาใหม่อยากบอกเลยว่าแต่ก่อนเฮาบ่มีฐาน เอฟ ซี หลายป่านนี้แต่ก่อนบอสผู้จัดการไปนอนวัดนอนโรงเรียนฐาน เอฟ ซี ไม่ได้เยอะแต่หลังๆมานี่น้องๆที่เข้ามาในช่วงหลังๆคือหนูเป็นคนที่มีโอกาสและมีความโชคดีมากหนูมาเริ่มนับจากห้าสิบหนูไม่ได้เริ่มนับจากศูนย์เพราะฉะนั้นแม่อยากบอกว่าคนเรามันทำผิดพลาดได้ทุกคนแต่ขอให้คิดก่อนทำอย่าให้มันเสียโอกาสอย่าให้มันเสียความรักที่แม่แม่มอบให้ เพราะทุกคนถ้าพลาดไปแล้ว มันไม่มีโอกาสมาแก้ตัว ถ้าคุณหลุดจากตรงนี้ไป คุณก็จะเสียโอกาสทันที อยากให้ทุกคนคิด คือการออกงานคือกันสำหรับทีมงานเดินทางเนาะ ทุกคนสู้มาก สู้ในการทำงาน สู่การเดินทางอาถามว่าแม่เหนื่อยไหม เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยในการทำงานมาก ปวดไหม ทรมานร่างกายไหม เจ็บ แต่ไม่เคยบ่น ขึ้นเวทีจะยิ้มตลอด เพราะไม่อยาก คือเราเฮาเป็นตัวอย่าง เฮาขึ้นเวที เฮาเจ็บ เฮาปวด เฮาก็ต้องยิ้ม เอฟ ซี จะเห็นนิลุยยิ้มตลอด ถามว่าบ่เจ็บบ่เขาก็บ่บอก เขาเข้าใจว่า เอฟ ซี มาเบิง เขามาเบิงความสุข ก็เลยอยากเป็นตัวอย่างให้น้องๆว่า คุณมีความทุกข์อะไร คุณก็ทิ้งมันไว้ แล้วก็ขึ้นไปบนเวที สร้างสรรค์แค่ผลงานให้ เอฟ ซี เดี๋ยวเบิงแค่นั้น งานคือเงิน อยากให้ทุกคนรักษาหน้าที่ตัวเองดีๆ ขอบคุณทุกคนที่มาสร้างผลงาน แม่รักทุกคน รักเหมือนลูกจริงๆ อันไหนดีก็บอก แนะนำจริงๆ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และที่สำคัญต้องขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่มาอยู่หน้าเวทีและแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ที่อยู่หน้าจอ
ครับ
นะคะ ที่กำลังชมไลฟ์สดนะคะ แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจเฮาตลอดผลักดันอุ้มชูตลอดมาจนถึงวันนี้ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเจ้าภาพที่ยื่นงานในเฮาที่จ้างงานเฮานะคะเฮ็ดให้เฮาได้มีแสงทองฟินแลนด์ที่เป็นองค์กรที่ใหญ่ขึ้นเท่าซุมื้อนี้นะคะ หากไม่มีพวกท่านไม่มี เอฟ ซี ก็บ่มีเฮาถ้าบ่มี เอฟ ซี ไผสิเบิงไผสิจ้าง
ขอบคุณ เอฟซีทั้งในไลฟ์สดและก็มาร่วมงานอยู่กับอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ
แม่นบ่ ใช่ ค่ะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆอยู่กันแบบนี้นานๆนะคะอ่ะขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอเสียง เอฟ ซี หน่อยเร็ว มาหลากหลาย